ไหนเราจะพาทุกคนไปดูตัวอย่างกล้องภาพถ่ายกันนิดนึงดีกว่านะคะนี่คือตัวอย่างภาพถ่ายนะคะเราบอกเลยว่ากล้องนี่หายห่วงมากๆนะทั้งสีผิว skin tone ต่างๆเนี่ย Oppo is Oppo นะคะถ่ายคนนี่คือแบบเวอร์วังอลังการสวยงามแล้วก็คมชัดมากๆด้วยคือ Oppo นี่คือกล้องนี่สุดยอดแบบเท่มาก <laughs> ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้เล่น OPPO Find N3 Flip แล้วทุกคนแล้วเราจะบอกทุกคนเลยนะว่า รอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นมือถือจอพับนะที่กล้องเนี่ยยอดเยี่ยมที่สุดตั้งแต่เราเคยจับมือถือจอพับมาเลยและที่สำคัญนะมันเป็นการร่วมมือกับ Hasselblad นั่นเองนะคะระดับโลกนะทุกคนวัยรุ่นมาดูกันว่ารุ่นนี้เป็นยังไงถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา สวัสดีเพื่อนชาวStepGeekนะคะรอบที่แล้วทุกคนเรียกร้องให้ดูรีวิว OPPO Find N2 Flip มาโอ้โหก็ต้องยอมรับว่าอาจจะจังหวะต่างๆไม่ลงตัวนะคะก็เลยไม่ได้มีรีวิวออกมาแต่ไม่เป็นไรผ่านไปแล้วเนาะเพราะตอนนี้มันคือ OPPO Find N3 Flip นะคะสำหรับมือถือรุ่นนี้เนี่ยนะเป็นมือถือจอพับของทาง OPPO นะคะที่รุ่นเนี่ยได้จับเป็นรุ่นที่2แล้วนะคะรอบนี้แน่นอนว่าความน่าสนใจคือมีกล้อง telephoto โอ้โหเฮ้ย telephoto นะเจ้าตลาดเนี่ยเขาก็ไม่มีนะอันนี้มี telephoto แล้วก็ถ่ายรูปได้สวยแล้วก็จับมือร่วมกันกับ Hasselblad แบรนด์กล้องนะคะระดับโลกแน่นอนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วจริงๆเนี่ยจะบอกว่าในปีที่ผ่านมาตอน OPPO Find N2 Flip นี่ดูก็เล่นนะกล้องก็ดีแต่ตอนเล่น Find X6 Pro นี่โอ้โหกล้องแบบพี่จ๋าลองขอชีวิตอะเราพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าแน่นอนว่ากล้องตัวนั้นก็แต่เรารู้ว่ารุ่นนั้นไม่ได้เข้าไทยมาเนาะแต่นดุก็ได้รีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันสำหรับ Find X6 Pro ใช่ไหมคะคราวนี้ถ้าเป็นตัวของมือถือจอพับเนี่ย Find N3 Flip รอบนี้นะคะเขามีกล้อง telephoto จับมือร่วมกับ Hasselblad ใช่ไหมคะแล้วก็หน้าจอด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้นี่นะคะสามารถที่จะใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยจากตรงนี้ได้และที่เรารู้สึกชอบมากก็คือตัวจอพับนะคะตัวจอพับเนี่ยหลายคนจะว่ามันก็มือถือจอพับพี่มันประหลาดยังไงคือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เราเห็นรอยพับน้อยมากนะคะรอยพับน้อยมากและที่สำคัญเนี่ยมันปิดสนิทแล้ว หมายถึงว่านี่นะคะรอบนี้เนี่ยมันแนบสนิทแบบนี้แล้วด้วยตัวบานพับแบบใหม่ของเขานะคะที่ชื่อว่า Flexion Hinge คุณผู้ชมออกเสียงยากนะคะคำนี้ Flexion Hinge นะคะคือเป็นบานพับที่เขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยพับได้แนบสนิทแล้วรอบที่แล้วก็โดนแซวกันไปว่ามันยังพับไม่ดีไม่เนียนไม่แนบอะไรอย่างงี้อันนี้พับสนิทเราบอกพับได้ 600,000 กว่าครั้ง <laughs> เป็นไงจริงจังมากอ่ะไปดูเครื่องกันดีกว่าใกล้ๆคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงบ้างเราเนี่ยจะให้ทุกคนดูกันแบบเต็มอิ่มเลยค่ะไปดูกันค่ะ เอาล่ะเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับเราจะเห็นว่าน้องกระต่ายเนี่ยน่ารักเนี่ยอยู่ตรงหน้าจอด้านนอกแบบนี้นะคะอันนี้นะเขาทำเป็นแอนิเมชันขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะน่ารักสุดๆไหมอันนี้แอนิเมชันมันก็เปลี่ยนของมันไปเรื่อยเปื่อยนะคะแล้วว่ามันน่ารักมากๆสามารถใช้งานแล้วก็รู้สึกว่า สนุกรู้สึกว่าเอาไปให้ใครดูแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะต้องว้าวอย่างแน่นอนนะคะในหน้าจอนี้คราวนี้หน้าจอตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะเคยเห็นอยู่แล้วแต่เราเห็นส่วนประกอบนะคะว่าตัวกล้องเนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด3ตัวและรอบนี้เนี่ยมีตัว telephoto ด้วยพร้อมกับสกรีน Hasselblad มาแบบนี้นะคะตัวกล้องของเรานะคะเซนเซอร์หลักเนี่ยจะอยู่ที่50ล้านพิกเซลแล้วก็ตัว Ultra Wide เนี่ยพี่แกให้มาถึง48ล้านพิกเซลเลยยิ่งใหญ่มากแล้วก็ telephoto เนี่ยเป็น 2x optical นะแต่ให้มาถึง32ล้านพิกเซลซึ่งถือว่าเป็นกล้อง telephoto นะคะที่อยู่บนมือถือจอพับครั้งแรกที่หนูเคยจับด้วยแล้วก็มีความละเอียดสูงมากถึง32ล้านพิกเซลคือใส่มายังไงก้อนเยอะขนาดนี้ตัวกล้องเนี่ยเราเห็นว่าตรงนี้เขาเรียกว่าการออกแบบแบบ Cosmos นะคะนี่นะ Cosmos Ring นะคะแล้วก็ขอบรอบๆเนี่ยนะคะเห็นไหมที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาเรียกว่า Starlight Track นะคะลายล้อมด้วยเส้นทางเดินของดวงดาวนะแบบ Cosmos อันนี้ก็แล้วแต่มองแต่จะเห็นว่ามันปูดขึ้นมาจากตัวเครื่องเห็นไหมนิดนึงเพราะว่าเซ็นเซอร์กล้องที่ใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็ด้วย telephoto ด้วยหลายๆอย่างมันต้องปูดขึ้นแต่พอเราใส่เคสปุ๊บเนี่ยมันก็จะเนียนขึ้นนะคะตัวเครื่องน้ำหนักอยู่ที่198 กรัมไม่ได้หนักเกินไปแล้วก็ตัวนี้ที่เขาโปรโมทมาเลยนะคะตัว Flexion Hinge นะคะตัวนี้เป็น generation ที่3แล้วนี่นะคะมันจะแนบสนิทแบบนี้เลยเห็นไหมแล้วก็วัสดุเนี่ยดูดีมากดูดีแบบดูดีมากอันนี้คือสี Misty Pink คุณผู้ชมเห็นไหมว่าแบบตรงเนี้ยก็สวยมากนะคะสวยมากด้านหลัง Misty Pink ของเราคือแบบสวยสวยแบบสวยตะโกนนะคะมี power แล้วก็ volume นะคะแล้วก็ด้านซ้ายมือนี่มีปุ่ม alert slider นะคะเป็นปุ่มที่แบบเอาไว้ปิดเสียงเปิดเสียงเดี๋ยวเราทำให้ดูด้วยนะคะด้านล่างนะคะมี USB Type C นะคะลำโพงแล้วก็ตรงนี้เป็นถาดใส่ซิมนะคะแล้วก็พวกไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนอะไรต่างๆเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนสมมุติว่าเราใช้หน้านี้อยู่แล้วเราอยากจะเปิดเสียงปิดเสียงเนี่ยเราดันตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้เพิ่มเสียงเปิดเสียงโทษทีค่ะอันนี้สั่นแล้วก็อันเนี้ยปิดเสียงเงียบอันเนี้ยน่าจะชอบกันเพราะว่าความ flip เนี่ยเราจะอยากจะใช้งานเขาในตอนพับเนี่ยให้ได้มากที่สุดซึ่งตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในการใช้งานได้ค่อนข้างดีมากนะคะคราวนี้มาดูการออกแบบอื่นๆอีกนะคะอย่างแรกก็เห็นว่าจอภาพเนี่ยอันนี้นะคะก็คือพยายามส่องแสงให้แล้วนะคะก็จะเห็นว่ามันจะมีรอยนิดเดียวแต่ถ้าเราบอกเลยว่าถ้าดูตรงๆไม่มีรอยหาไม่เจอฮัลโหลรอยอยู่ไหนให้ดูสีขาวไฮรอยอยู่ไหนคือรอยเนี่ยต้องบอกว่ากริบมากนะคะแทบมองไม่เห็นเลยหน้าจอด้านในเนี่ยใหญ่ขนาด 6.8 นิ้วนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น refresh rate เนี่ย120 Hz แล้วก็ความละเอียดของเขาเนี่ยคือ Full HD Plus นะคะอันนี้ทัชลื่นตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็ดีมากๆเดี๋ยวเราพับตรงนี้ลงมานะคะปุ๊บหน้าจอด้านหน้านะคะตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 3.26 นิ้วคือ 382 คูณ 720 นะคะให้ความสว่างตรงนี้จะน้อยกว่าขนาดนิดนึง peak สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 900 nits นั่นเองนะคะแล้วตรงนี้เป็น Corning Gorilla Glass Victus เพื่อความแข็งแกร่งเพราะตรงนี้มันเป็นจอพับต้องอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะสีเนี่ยมีทั้งหมด3สีนะคะจะมีสีที่ชื่อว่า Cream Gold นะคะสี Misty Pink ที่นดุถืออยู่แล้วก็สี Sleek Black นั่นเองอันนี้สีชมพูของนดุนะสวยหวานแล้วก็หรูหราในเวลาเดียวกันด้วยมีไฟแฟลชด้วยนะจ๊ะต่อมานะคะที่ดีไซน์เราพูดไปนะคะว่าตัวการออกแบบของเขาเนี่ยจริงๆแล้วการใช้งานของ Color OS เนี่ยก็จะคล้ายๆเดิมที่เรารู้จักกันนะคะด้านบนจะมี แถบ Control Center ต่างๆนะคะ ปรับสีต่างๆ แล้วก็ถนอมสายตาอะไรแบบนี้นะครับ เพลงนะคะอยู่บนนี้ การบันทึกหน้าจอ Oppo Share ต่างๆนะคะ จะอยู่ที่บริเวณนี้หมด คราวนี้เรากดจุด 3 จุดตรงนี้นะผู้ชมแก้ไข Tile นะก็สามารถจะเพิ่มสิ่งต่างที่เราต้องการเข้ามาได้ อย่างเมื่อกี้นั่นดูเพิ่งเพิ่ม Dolby Atmos เข้าไปนะคะ เพิ่มคือเลขเข้าไปก็ได้ อันนี้ก็ใส่ได้นะคะ ก็จะเป็น ColorOS แบบที่เรารู้จักกันเรียบง่าย เรียบหรู และค่อนข้างเสถียรเราว่า ColorOS เป็นแบรนด์ที่ทำได้ค่อนข้างเสถียรนะคะNetflix ดูได้ไหมคุณผู้ชมดูได้นะคะ สามารถดูได้แล้วก็จอ AMOLED Display เนี่ยสีดำสวยงามนะคะ สีดำสวยงามมากๆ เข้ามาอีกทีก็จะให้เราแจ้งเตือนตลอดมันจะไปแจ้งเตือนตลอดเพราะมันรกไง พอเข้ามาอีกทีปุ๊บก็จะแจ้งเตือนตลอดเวลาเลยนะคะ Touch ด้านในนะคะยังคงดีเหมือนเดิม ตรงนี้สัมผัสได้ถึงรอยคลื่นไหมก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรที่มัน ดูเป็นปัญหาอะไรนะคะ สามารถดูได้แล้วก็ตัวนี้นะคะชิปเซตต้องเล่าให้ฟังก่อน ชิปเซตของตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็นตัวของ Dimensity 9200 นะคะเป็นแบบ 4 นาโนเมตร ก็คือตัวเรือธงนั่นแหละ แต่เป็นทางของ MediaTek ซึ่งจริงๆแล้วก็ดีนะ ถือว่าดีอยู่แล้ว ตอนนี้ MediaTek ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆ ซึ่ง MediaTek Dimensity 9200 เนี่ยจริงๆแล้วเราจะเปิดเพลงเปิดอะไรเนี่ยมันก็ลื่นไหลดีนะคะ ตัวนี้ลำโพงจะเป็นลำโพงคู่ สังเกตว่าด้านบนนะคะ ตรงนี้จะมีลำโพงอยู่1แถบเนี่ยซึ่งเสียงดีมากเลยนะ ข้างล่างเนี่ยก็จะมีลำโพงอีก1ตัวเหมือนกันนี่นะคะ1ตัว ซึ่งเราบอกได้เลยว่าเสียงดีมากนะคะ เสียงกระหึ่มดัง ดูดิ ดัง แต่ถ้าเราเปิดดังสุดมันจะแตก แต่ถ้าเปิดแบบพอเหมาะ นี่ เสียงค่อนข้างดี นะคะ เสียงค่อนข้างดี แต่ถ้าเปิดดังมากๆเนี่ย จะมีเกณฑ์ออกมาเลยนะคะ จะมีตึ๊ดๆนิดนึง นะเพลงดีที่สุด นี่นะคะ มันได้เลยแหละ ดัง แต่ว่าถ้าเปิดดังมาก เราว่ามันเสียงแอบแตกนิดนึง คราวนี้มาดูจอด้านหน้ากันบ้างนะคะ จอด้านหน้าเนี่ยเราเปิดออกมาปุ๊บทำได้หลายอย่างมาก เพราะว่าจอมันใหญ่ขึ้นมันก็สนุกขึ้นนะคะ เราดู YouTube เมื่อกี้ได้ไหมได้เลยนะคะนี่เราดูต่อจากเมื่อกี้ได้เลยเนี่ยนะคะ เราดูจากตรงนี้เลย แล้วลำโพงเนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่มันชนกับตัวเนี้ยเสียงลำโพงมันจะออกตรงนี้ใช่ไหมชนตรงนี้ปุ๊บแล้วกระเด็นออกมาเนี่ยเสียงมันจะดีมากนะคะ เรารู้สึกว่าเวลาที่เราพับอะเสียงดีกว่าตอนที่เรากางออกด้วยซ้ำอาจจะเพราะตำแหน่งของลำโพงที่มันชนแล้วมันทำให้เสียงมัน ชนกับวัตถุก่อนอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างดีมากเลยนะคะนะอันนี้เป็นคลิปเราชอบมากนะเพราะเราชอบน้องวินเทอร์กับน้องแชวอนทั้งคู่แล้วซึ่งเขามาเต้นด้วยกันทั้งคู่เนี่ยดีมาก นี่นะคะ เนี่ยเสียงโอเคเลยไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะไม่ดีแต่รู้สึกว่าพับรู้สึกว่าให้ประสบการณ์ที่ดีกว่าคราวนี้อ่ะเราเล่น mini app จากตรงนี้เนี่ยได้หลายอย่างมากจะใช้เป็นกล้องถ่ายรูปก็ได้อะไรก็ได้อันนี้เราคงเห็นกันมาเยอะแล้วแต่คราวนี้คือปรับแต่งได้ไหมคำตอบคือได้นะคะเลื่อนลงมาปุ๊บจะมีคำว่าจัดการแล้วกดคำว่าจัดการปุ๊บแล้วเราก็กางออกเขาจะเข้าสู่ mini app ทันทีพอเข้าสู่ mini app ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราเนี่ยอยากจะได้อะไรเข้าไปข้างหน้านะคะเราก็กดบวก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 เข้าไปนะหูฟังไร้สายโทรศัพท์สภาพอากาศเราก็ใส่เข้าไป นะพอใส่เสร็จปุ๊บเราก็พับเข้าลงมาได้เลยนะคะตึ้งหลังจากนั้นเราก็ปัดนะคะเราก็จะเห็นเลยว่าก็จะมีแอปซึ่งแอปเนี่ยจะเป็นการเรียงลงมานะคะเป็นแนวนี้ไม่ได้ปัดซ้ายปัดขวานะคะก็ทำให้เราสะดวกการใช้งานมือเดียวมากสมมติเราถือมือเดียวใช่ไหมอันนี้สะดวกมากนะคะไปปุ๊บก็ปัดออกปัดเข้าเนี่ยเรารู้สึกว่าการออกแบบที่ใช้มือเดียวแบบเนี้ยมันเป็นอะไรดีมากไม่ต้องไปลง cover screen เลยนะคะมันมีมาให้เลยปกติต้องไปลง cover screen กันแต่นี้ก็คือแบบใช้ได้เลยนะคะตรวจอีเมลได้ไหมพิมพ์ได้ไหมได้ค่ะดูจะลองเข้าให้ดูก็นี่คือปฏิทินเนาะเราดูปฏิทินได้แล้วเราก็พิมพ์ได้ด้วยนะคะการพิมพ์เนี่ยคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะตัวหนังสือใหญ่ฟอนต์หนาดีสวยดีเราว่าฟอนต์สวยฟอนต์น่ารักนะคะเปลี่ยนภาษากดตรงนี้นะคะฟอนต์ดีฟอนต์สวยน่ารักเราก็จะดูสดใสแล้วพิมพ์ได้เห็นไหมว่าการพิมพ์เนี่ยไม่ได้ยากคือมันพิมพ์ง่ายในตำแหน่งที่ถูกต้องแต่ว่าจะนิดนึงก็คือถ้าดูลองใช้ดูก็คือว่าถ้าเกิดเราจะลบจะติดโมดูลกล้องนิดนึงอาจจะต้องแบบเบี่ยงนิดนึงคือถ้าเรากดปุ่มลบเนี่ยยังไงมือคุณจะต้องโดนโมดูลกล้องนิดนึงอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าใส่เคสที่มันหนาเกินไปก็อาจจะทำให้กดยากขึ้นเล็กน้อยอันนี้ก็จะต้องเลือกดูว่าเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วอันนี้มันเอาไว้ใช้แค่แก้ขัดชั่วคราวมากกว่าไม่ได้มีใครเอามาพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยจริงจังขนาดนั้นหรอกเนาะคราวนี้มาดูการปรับแต่งตรงนี้บ้างนะคะการแจ้งเตือนจริงๆเราดูเพิ่งลบไปจริงเราปัดข้างล่างเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนแล้วเขาทำเป็นแบบเบลอแล้วก็ใส่ opacity มาก็คือให้มันโปร่งแสงเห็นไหมคะว่าเวลาข้างหลังขยับหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาข้างหลังเขาขยับเราเปิดแจ้งเตือนเนี่ยมันก็จะเห็นข้างหลังเนี่ยขยับแบบนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็เจ๋งดีอ่ะเรามาดูนี่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆจำได้ไหมเมื่อกี้ตอนแรกมันเต้นๆใช่ไหมพอเราเปิดบ่อยๆเข้าปุ๊บเขาเปลี่ยนอีกอันนี้มาเป็นให้ขนมให้ดอกไม้แล้วนะคะคราวนี้เรากดแตะค้างเขาไว้เนี่ยเราเปลี่ยนได้เยอะมากเลยเธอมันมีนี่นะคะสัตว์เลี้ยงที่เราตอบโต้ได้มีหลายตัวมากนะคะหลายตัวเลยเรารู้สึกว่าเขาทำได้น่ารักทุกตัวเลยมีความสร้างสรรค์แล้วก็น่ารักมากอันนี้เราชื่นชมนะว่ามันน่ารักมากจริงๆแล้วแตะเขาค้างไว้แล้วก็พี่ผมไม่ชอบแบบนี้ผมขอธรรมดาได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะเราก็จะมี wallpaper ที่แบบธรรมชาติธรรมดาให้เข้ากับสีสันเครื่องที่เขาเซตมาอันนี้ก็ทำได้นะคะถ้าเกิดเราเข้ากล้องทางนี้นะคะ Hi อันนี้นะคะก็เป็นการเปิดซึ่งมันมีแต่กล้องหลังกล้องหน้าไม่มีอยู่แล้วเพราะกล้องหน้าอยู่ข้างในเนาะเปิดมาปุ๊บจะมีเลนส์ให้เราเลือกตั้งแต่ ultra wide ธรรมดานะคะแล้วก็แบบ 2x เราก็เลือกได้แล้วก็ชัตเตอร์เนี่ยเป็นแบบ Hasselblad ด้วยเห็นไหมคะสีสันสวยงามเลยทีเดียวกดปุ๊บมีตัวจับเวลานะคะแล้วก็มี อ๋ออันนี้เป็น burst shot นะคะสามารถถ่ายได้ว่าจะ5ภาพ10ภาพหรือจะกำหนดเองอันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ mobility นะคะอันนี้ก็จะให้เราด้วย retouch เปิดปิดต่างๆนะคะจากตรงนี้ด้วยโอเคไหมส่วนวิดีโอแน่นอนอาจจากตรงนี้เลยเหมือนกันนะคะทั้งแบบ 1x 0.6 แล้วก็ 2x ด้วยแต่ว่ามันจะไม่มีเมนูนะคะในการปรับตั้งค่าวิดีโอสมมติว่าเราเซตอะไรไว้เนี่ยมันจะเซตตามข้างในมันจะมาเซตจากตรงนี้ไม่ได้แล้วแต่เปิดปิดโหมด beauty ได้นะคะเพราะเราปัดขวาปุ๊บจะกลายเป็น back ถ้าเราลากข้างบนขึ้นมาปุ๊บจะกลายเป็น ตัว control center นะคะพวกนี้ ดังนั้นอันนี้ก็จะไม่ได้นะคะปัดข้างล่างมาปุ๊บก็จะเป็นการออกเช่นกันนะคะแล้วก็แจ้งให้ทราบว่ากล้องเขาจะใช้งานได้ประมาณนี้ค่ะจริงๆแล้วเรื่องการพับหน้าจอเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเวลาเราใช้แนวที่มันแบบมันตั้งอย่างนี้ใช่ไหมเรารู้สึกว่าการใช้ flex mode ในตอนถ่ายภาพเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะว่าเราสามารถที่ตั้งนะคะแล้วก็ถ่ายแบบนี้ได้เลยนะคะก็คือจะเป็นตัวของ flex mode นะคะดังนั้นเรื่องกล้องเนี่ยใครอยากใช้ flex mode ก็ทำได้นะคะแต่ว่าเราติดนิดนึงว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราบอกเลยนะถ้าแบรนด์ไหนสามารถทำได้จะเจ๋งมากก็คือเวลาเราพับจอเนี่ย จอหน้ามันจะติดเนี่ยก็ตอนเมื่อเราพับสนิทใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรากางนิดนึงเนี่ยมันก็จะดับถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันจะไปใช้จอด้านในแทนถูกต้องไหมคือมันมีวิธีนิดนึงก็คือสมมุติว่าเราอยากจะให้เขาตั้งใช่ไหมครับเราก็สามารถปัดอย่างนี้สมมุติเราเข้า YouTube เนาะเมื่อกี้เราดูน้องวินเทอร์เต้นเนี่ยตอนระหว่างนี้เราสามารถกางเขาออกได้ละ <laughs> เป็นไงแล้วก็ดูน้องวินเทอร์แบบนี้ก็ได้ก็สบายดีนะคะเป็นการแบบแอบใช้เทคนิคนิดนึงนะคะในการที่จะใช้งานว่าแบบเราอยากตั้งดูอะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ฉันอยากตั้งดูอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเปิดก่อนแล้วก็ตั้งแบบนี้ได้นะคะอีกหนึ่ง flex mode ที่ใช้ได้นะคะก็คือตอนดู YouTube อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะประมาณนี้นะคะนดูก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วปกตินดูใช้จอข้างนอกเนี่ยมากกว่าแต่อันนี้เราแจ้งให้ทราบเฉยๆว่าสามารถที่จะ pause หรือว่า play นะคะจากตรงนี้ได้หรือว่าเราจะเปลี่ยนเพลงเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนจากตรงจุดนี้เนี่ยได้เลยเหมือนกันนะคะโอเคไหมเรามาดูการเล่นเกมนิดนึงนะคะอย่างที่เราบอกไปว่า performance เนี่ยจริงๆแล้ว Dimensity 9200 เนี่ย ไม่ได้แย่เลยแอบดีมากๆด้วยซ้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่น Honkai Star Rail เนี่ยให้กับทุกคนได้ดูกันจริงๆแล้วมันไม่ใช่มือถือเล่นเกมหรอกไม่มีใครซื้อมือถือจอพับมาเล่นเกมแบบเป็นบ้าเป็นหลังขนาดนั้นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะคะลื่นไหมลื่นอยู่แล้วความร้อนก็คือนิดหน่อยนะคะมีเล็กๆน้อยๆอันนี้เราปรับกราฟิกระดับสูงให้เลยนะคะสูงสุดเลย ก็สูงแหละนะก็เล่นได้จริงๆแล้วก็คือลื่นไหลอย่างที่เราได้พูดไปว่าจริงๆแล้วตัวของ Dimensity เนี่ยจริงๆแอบดีด้วยซ้ำนะคะรอบที่แล้ว Oppo เนี่ยเขาก็จะมาพูดกันว่าเวลาอัดวิดีโอเนี่ยมันจะค่อนข้างร้อนจัดนิดนึงแต่สำหรับเราก็คือมันก็ไม่มีใครที่จะไปอัดแบบนั้น <laughs> กลางแดดอะไรกันนานขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ก็ถามว่ามันร้อนแล้วมัน heat ไหมมันก็เป็นไปได้นะคะเพราะตอนนั้น Snapdragon รุ่นที่เป็น8 Gen 1 เนี่ยมันก็มีความร้อนอยู่พอเปลี่ยนไปใช้ MediaTek เนี่ยนอกจากจะได้อานิสงส์เรื่องความร้อนที่เราว่าดีขึ้นหรือว่าเรื่องของเกมที่ลื่นไหลแล้วนะคะแบตเตอรี่เองเนี่ยก็ดูเหมือนจะดีขึ้นด้วยนะคะความร้อนแบตเตอรี่เกมไม่ได้แย่เลยนะ MediaTek สำหรับเราไม่แย่เลยอะเพราะว่าเขาขึ้นเป็นแนวหน้าของโลกแล้วไงเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่อะไรแล้วก็แบรนด์ใหญ่ๆก็ปรับมาใช้ MediaTek รุ่นท็อปๆกันเยอะเหมือนกันนะคะที่สำคัญที่สุดเลยนะ MediaTek กับอะไรคู่กันรู้ไหมการถ่ายภาพเราเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าเคยสังเกตไหมว่าแบรนด์ที่เน้นเรื่องกล้องถ่ายภาพเนี่ยจะใส่ MediaTek กันค่อนข้างเยอะเพราะเขามี ISP ที่ดีมากในการถ่ายภาพนะคะก็คือตัวชิปประมวลผลภาพถ่ายนะพูดอย่างนี้ดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ผู้ชมได้ดูกันนิดนึงแล้วกันเนาะตอนนี้พูดฟังถึง MediaTek นะว่าเป็นยังไงบ้าง คุณดูได้เลยนี่เล่นให้ดูสดๆนะครับว่ามันไม่ได้มีอาการแบบแหลกค้างหรืออะไรเลยนะคะสบายๆลุยลูก ตีไปทีนึงตีเข้าไปทีนึง ตีเข้าไปทีนึง จริงๆเราเล่นมาไกลแล้วทำไมมันถึงจะสอนเราใหม่งง เนี่ยเราไม่ชอบ turn-based อย่างเงี้ยทำไมเราต้องโดนเขาตีหนึ่งทีอ่ะ ทำไมเราไม่ตีเขา20ทีไปเลยล่ะ ทุกคนดูนะ ไป เล่นใหญ่ไว้ก่อน เห็นไหม ว่ามันแบบ มันปกติมากๆนะคะแล้วก็ลื่นมากความร้อนไม่เยอะด้วยนะคะนี่เราดูจับอยู่เนี่ยไม่ค่อยร้อนปกติ Honkai Star Rail นี่ถือว่าเป็นเกมเผาเครื่องชั้นดีเลยนะนี่สบายนะฮะ ไปลูก ตี เดี๋ยวเราลองใช้ท่า
Targets detected. I'll contain them.
นี่นะคะ ไปลุย ตีเลย ไม้เบสบอล ตีเข้าไปหน้าเข้าไปทีนึงเป็นไง อ่ะดูไม่อ่อนโยนแล้วตอนนี้ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะคะเรื่องเกมก็คือเล่นได้ไม่มีปัญหาความร้อนมีแต่ไม่ได้เยอะมากนะคะแบตเตอรี่กลางๆนะเราว่ากลางๆค่อนไปทางดีนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้อึดเวอร์วังนะคะที่สำคัญคือ MediaTek เนี่ยถ่ายรูปสวยไปดูเรื่องอื่นกันต่อค่ะ ต่อมาที่กล้องด้านในกันบ้างนะคะเราเริ่มต้นจากวิดีโอนะคะตัวนี้เนี่ยอัดได้สูงสุดเนี่ยคือ 4K แต่ว่าเป็น 4K 30 จริงๆแล้วแอบแปลกใจนะเพราะว่าจริงๆแล้ว CPU เขาแรงมากนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม 60 ถึงไม่มีแล้วเปิดโหมดการสั่นพิเศษปุ๊บจะกลายเป็นเห็นไหม Full HD 60 เฟรมแบบนี้นะคะแล้วเปิด Dual View ได้ก็คือเปิดปุ๊บ นี่นะคะตรงนี้ก็จะขึ้นด้วย สามารถถ่ายคู่ได้เราก็สามารถเราเล็งจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเก๊กแค่เต็มที่เลยจนกว่าเขาจะพอใจอันนี้เปิดปิดจากนี้ได้นะคะตรงเนี้ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกแปลกใจว่าจริงๆอ่ะกล้องวิดีโอก็ดีนะสีผิวพรรณอะไรก็ดีสวยงามด้วยแต่ว่ามันได้แค่ 4K 30 นะคะแล้วเวลาเปิดการสั่นเนี่ยเหลือแค่ Full HD เท่านั้นก็สร้างความแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนั้นส่วนการ retouch นะคะหรือว่าความน่าสวยเนี่ยสามารถปรับได้นะคะแต่ว่าจะกลายเป็น Full HD 30 เฟรมเห็นไหมแล้วก็มีฟิลเตอร์เนี่ยให้เราใช้แน่นอนว่าเป็นฟิลเตอร์ของ Hasselblad อยู่แล้วนะคะมีตัวนี้นะหลักๆเลยประกายละมุนแล้วก็มรกตนะคะตรงนี้3ตัวของเขาที่ให้มานะคะเป็นฟิลเตอร์ของ Hasselblad ซึ่งสีสันเนี่ยสวยงามขนาดไหนเราจะพาทุกคนไปดูตัวอย่างกล้องภาพถ่ายกันนิดนึงดีกว่านะคะจากพี่ออมสวยๆของเราเองไปค่ะนี่คือตัวอย่างภาพถ่ายนะคะเราบอกเลยว่ากล้องนี่หายห่วงมากๆนะทั้งสีผิว skin tone ต่างๆเนี่ย Oppo is Oppo นะคะถ่ายคนนี่คือแบบเวอร์วังอลังการสวยงามแล้วก็คมชัดมากๆด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าโหมดรูปคนเนี่ยเราก็จะถ่ายได้ในระยะ 2x นะคะแล้วก็จะเป็นเลนส์ telephoto สามารถปรับค่า f ต่างๆแล้วภาพที่ออกมาก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยว่ามันสวยมากนะถ่ายโดยตากล้องที่เก่งสุดยอดของนรุตอยู่แล้วนะคะแล้วก็นางแบบที่สวยสะพรึงขนาดนี้อะไรอะไรมันก็ดูสมองค์ประกอบดีนะคะแล้วก็ฉากเฉิกก็สวยทุกอย่างมันลงตัวหมดเราจะบอกเลยว่าตัวกล้องเนี่ยหายห่วงเรียกว่าหายห่วงนะคะดีเลิศประเสริฐศรีมากๆนะสีฟิลเตอร์ต่างๆที่ให้ใช้ ก็คือ Hasselblad ดีๆนี่เองนะคมมากแล้วก็ผิวนี่สุดยอดตอนนี้ดูถ่าย Find X6 Pro เนี่ยเราจะบอกเลยว่าสีสันแบบโอ้สวยมากนะแบบสวยมากแล้วตัวนี้มันให้ประสบการณ์ที่แบบจอพับอะแต่คุณได้ feel การถ่ายรูปแบบระดับเรือธงอย่างแท้จริงอันนี้ก็คือความเหมาะสมที่ควรจะเป็นมากๆนะคะแล้วแบบยอดเยี่ยมมากๆเลยคราวนี้ Ultra Wide เนี่ยพี่แกก็ให้ความละเอียดมาเยอะเหมือนกันนะ 48 ล้านพิกเซล มาดูตัวอย่างภาพถ่ายกันนะคะ ตัวอย่างภาพถ่ายของกล้อง Ultra Wide 48 ล้าน อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสีสันเนี่ยจะไม่เหมือนกับเลนส์หลักนะ เลนส์หลักเนี่ยจะติดออกเหลืองๆหน่อย ส่วน Ultra Wide เนี่ยจะติด white balance แบบ cool นิดนึง สีมันจะไม่เหมือนกันทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราถ่าย 2 ภาพเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน นะคะเวลาที่เราถ่ายภาพ แต่ถึงกระนั้นแล้ว Ultra Wide นี่ก็ขาดไม่ได้นะเพราะเวลาเราถ่ายรูปกลุ่มอะไรเงี้ยเราใช้จอด้านหน้าถ่ายเนี่ยรับรองเลยว่าสวยงามสะพรึงอย่างแน่นอนนะฮะนี่คือดีมากอ่ะผ่านเรื่องกล้องไปที่เป็นภาพนิ่งนะเราบอกเลยว่าเราให้10เต็ม10อะจริงๆถ้ามีสัก1,000จะให้สัก1,000นะคือ Oppo นี่คือกล้องในสุดยอดแบบว้าวแล้วถ่ายรูปไม่ใช่สวยแค่คนนะคือสิ่งของอะไรก็สวยด้วยคราวนี้มีหนึ่งอย่างก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างวิดีโอกันก็คือกล้องวิดีโอตัวนี้เนี่ยเราเริ่มอาจจาก 0.6 เนี่ยไปที่ 10 เท่าได้เลยนะคะเนี่ยคือเราซูมไหม 0.6 ใช่ไหมแล้วก็ซูมไป เนี่ยเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้ปุ๊บเห็นไหมภาพเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมปึ๊บ นี่เปลี่ยนสีแล้วปุ๊บเห็นไหมนะคะระยะที่เปลี่ยนเนี่ยก็จะ นี่นะคะ2ปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลยค่ะ2ปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเลย นะครับ2เนี่ยเปลี่ยนเลยตึ๊ดเห็นไหมก็คือตามเลนส์เลย แต่ว่าเป็น 4K ทั้งหมดนะคะแสดงว่าอัด 4K ได้ทุกความละเอียดตั้งแต่ Ultra Wide โอ้โหรีวิวละเอียดยิบเลยไหมทุกคน แต่เราว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะซื้อแล้วเนี่ยก็อยากให้ดีที่สุดนะเพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยเราบอกเลยว่ามันดีมากนะมันดีมากกล้องนี่คือแบบสุดยอดเท่มาก แล้วเราชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกการออกแบบของสีสัน UI หน้าตาของกล้องเนี่ยมันเป็นสีส้มๆแบบ Hasselblad ทั้งหมดให้ feel แบบมืออาชีพจริงๆนะคะอ่ะไปดูตัวอย่างวิดีโอกันนิดนึงดีกว่านะคะวิดีโอนี่โอ้โห สุดยอดเหมือนกันนะคะ การสั่นถ่าย vlog นี่สบายเราบอกเลยถ่าย vlog ด้วยมือถือ flip เนี่ยไม่เกะกะเมื่อก่อนนะดูก็พกกล้อง compact เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ากล้องไม่ดีนะ แต่มันไม่สะดวกนะ พออยู่ในนี้มันใช้อันเดียวปุ๊บเนี่ยมันสะดวกสบายมากๆวิดีโอผู้ชมเห็นไหมพี่ออมเราสวยขนาดไหนสะพรึงไหม สะพรึงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า retouch เนี่ยสมมติว่าเราใช้โหมดหน้าสวยมันจะเหลือ Full HD 30 นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรลง vlog ลงอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยหรือว่าลงสั้นๆเนี่ยเราว่าตอบโจทย์มากๆในการใช้งานเลยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับการใช้งานกล้องชอบไหมเราว่าเราชอบมากนะถ้ามีสัก1,000จะให้สัก1,000เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบให้สเปคในการอัดมาเยอะที่สุดเช่น 4K 60 หายไปไหนอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีหรือว่าในตัวของอย่าง 4K 60 ไม่มีอย่างเงี้ยจริงๆศักยภาพของ CPU ทำได้นะคะแต่เราคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากให้มันร้อนมากมั้งเพราะว่าตัวเนี้ยหลังจากที่ลองใช้ดูเนี่ย MediaTek ตัวนี้เนี่ยความร้อนมันไม่ได้เยอะมากความร้อนจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้เลยเป็นหลัก มันจะอุ่นๆไม่ได้ร้อนมากแต่จะร้อนอยู่บริเวณนี้แหละ นะฮะอันนี้ก็จะแจ้งให้ทราบตามนี้อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ไปดูกล้องหน้านิดนึงกล้องหน้าตัวนี้นะคะ32ล้านพิกเซลเป็นยังไงบ้างตัวนี้จะไม่ใช่กล้องหลังนะแต่เป็นกล้องหน้าเขาโดยตรงซึ่งเราบอกเลยว่ามีความละมุนคนละแบบกับกล้องหลังนะอันนี้คือกล้องหน้านะคะถ้าโหมดวิดีโอหรือโหมดปกติเนี่ยก็คือสวยสะพรึงอยู่แล้วนะฮะเป็นไงสวยไหมให้ฉันสวยเหลือเกินอันนี้ก็คือใช้5นิ้วนี่ก็คือ bye bye เนี่ยเขาก็จะถ่ายให้แบบนี้นะคะเมื่อกี้เราเซตไว้เป็นตัว5ภาพเนาะเราปิดดีกว่าโอเคเราจะเห็นว่ามันมี 0.8 ด้วยคือมันจะกว้างขึ้นนะคะกว้างขึ้นออกมาแบบนี้นะคะโหมดเพิ่มเติมแล้วก็วิดีโอต่างๆเนี่ยถ้าเป็นกล้องตรงนี้นะคะก็อัดได้ถึง 4K 30 เหมือนกัน นี่เราบอกว่าถ้าเกิดเป็นกล้องด้านหลังมันควรจะอัดได้ 4K 60 เนาะแต่นี้ก็ได้ 4K 30 แปลกไหม จริงๆแล้วศักยภาพของเขาน่าจะทำได้มากๆอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูกันในโหมดที่เป็นกล้องอื่นๆนะคะ เราจะเห็นว่ากล้องเขามีความละเอียดสูงนะโหมดความละเอียดสูง โหมดพาโนรามานะคะ โหมดกลางคืน โหมดภาพยนตร์ แล้วก็โหมด expand ด้วย คืออยากถ่ายอะไรเนี่ย อันนี้คือได้หมดเลยนะคะในเรื่องของการถ่ายต่างๆเนาะ โหมด professional เนี่ยก็ให้มาเยอะ ถ่ายไฟล์ RAW ได้ไหม ถ่ายได้นะ RAW plus ก็ถ่ายได้ เนาะ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่เป็นจอพับแหละ แต่ว่าให้อะไรเอ่ย ให้สเปคกล้องมาสุดยอด ให้ฟีเจอร์ต่างๆมาแบบเยอะดีนะ สุดยอดเหมือนกัน เป็นมือถือจอพับที่น่าจะกล้องดีที่สุดตั้งแต่นดุดใช้มาแล้วแหละบอกเลย เอาล่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือ OPPO Find N3 Flip นะ เรามีข้อมูลเพิ่มเติมให้ก็คือรุ่นนี้เนี่ยหน่วยความจำภายในของตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ UFS 4.0 ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่คือสเปคของเขาเลย คือตัวที่เราได้มารีวิวในวันนี้เนี่ยจะเป็น 256 กิกเห็นไหมคะ แรมเนี่ย 12 จริงมีแรม plus นะ เพิ่มอีก Extended RAM เนี่ยได้อีก 4 นะคะแบตเตอรี่เนี่ย 4,300 มิลลิแอมป์ hour นะคะ กล้องหน้ากล้องหลังอะไรบอกหมด เราชอบตรงนี้แหละ เราชอบรู้สึกว่าเวลาที่เราเปิดมาดูอุปกรณ์หรือเกี่ยวกับอุปกรณ์ของเครื่องปุ๊บเนี่ย เราได้สเปคที่ครบหมดตั้งแต่ความจุแบตทุกอย่างเลยนะ อันนี้ดีมากๆ Android เนี่ยเป็นเวอร์ชัน13 อยู่นะคะ 14 เพิ่งออกนะคะ อย่าเพิ่งตื่นเต้น ถามว่าได้รับการอัปเดตไหมคิดว่าน่าจะได้นะ เพราะว่าเป็นรุ่นแบบระดับเรือธงแล้วมันควรจะได้นะคะอันนี้เราก็แจ้งไว้ให้ทราบ แบตเตอรี่ความร้อนรุ่นนี้นะคะ แบตเตอรี่เราว่าอึดกลางๆนะ อึดกลางๆ ไม่ถึงขนาดหมดเร็วมาก จริงๆ MediaTek เนี่ยแอบควบคุมแบตเตอรี่ได้ดีกว่าทางของ Snapdragon ด้วยซ้ำนะคะ อาจจะเรื่อง GPU กราฟิกเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเล็กน้อย แต่ว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยไม่แพ้แน่ๆ เราคิดว่าแบตเตอรี่ก็ทำได้ดี แล้วก็เรื่องความร้อนเนี่ยมันจะร้อนจากจุดเดียวอย่างที่เราบอกก็คือจุดนี้นะคะ ที่จะอาจจะร้อนหน่อย แต่นั้นนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าตรงอื่นเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่พรีเมียมหรูหราแล้วก็ดูดีมากๆเลยอ่ะ นะตั้งแต่เราเอาไปใช้มาเนี่ยเราก็ชอบมาก เราชอบทั้งเรื่องจอภาพที่สวยมาก เราชอบทั้งเรื่องการออกแบบที่ดีนะคะ แล้วก็ชอบกล้องที่สวยสุดๆไปเลย รวมถึงเรื่องเสียงลำโพงอะไรเนี่ยถือว่าใช้ได้ แต่เราอย่างที่บอกว่าถ้าพับมาเนี่ยเราชอบมากกว่าเยอะเลย แล้วก็เรื่อง network นะคะรุ่นนี้สามารถรองรับนะคะในตัวของ 5G เนี่ยได้ 2 ซิมพร้อมๆกัน แล้วก็ตัวชาร์จเร็วนะคะรองรับ 44 วัตต์ SuperVOOC เขาบอกว่าชาร์จจาก0ถึง 58% เนี่ยในระยะเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะคะอ่ะไปดูของสมนาคุณกันหน่อยนะคะสำหรับคนที่สั่งซื้อ OPPO Find N3 Flip นะคะล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 30 ตุลาคมนี้เนี่ยรับฟรีทันทีของสมนาคุณรวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 18,198 บาท ประกอบไปด้วย OPPO Find N3 Flip Portable PU Case นะคะมูลค่า 1,199 บาท Oppo Enco Air 3 1,999 บาท และ eVIP Card นะคะประกันจอแตก 1 ปีเนี่ยมูลค่า 15,000 บาทนะคะ พับกับกล้องที่ดีกว่า และนี่คือนิยามใหม่แห่งการพับ OPPO Find N3 Flip ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอหน้ากันในห้องหน่อยนะ ไปเลย เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ดูไปแล้วชื่นชอบกันหรือเปล่าสำหรับเรานะเราคิดว่ามันคือมือถือที่เป็นจอพับเนาะแต่ว่ามีกล้องที่แบบอยู่ในระดับเดียวกับพวกเรือธงแพงๆสบายๆเรารู้สึกว่าการถ่ายรูปในระดับเรือธงได้แต่ว่ามันถูกย่อลงมาอยู่ในมือถือเพียงแค่ขนาดเท่านี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะทำได้ดีมากๆเลยรอบนี้เราคิดว่าทุกคนคงได้เห็นแล้วว่าพลังของ Hasselblad เป็นอย่างไรทุกคนคงได้เห็นแล้วว่าการใส่ telephoto ลงไปเนี่ยทำได้นะคะแม้ว่าตัวกล้องอาจจะปูดขึ้นมานิดนึงแต่พอใส่เคสลงไปปุ๊บเนี่ยเราคิดว่ามันจะแนบเนียนได้มากขึ้นอย่างนี้นะคะมันก็เลยกลายเป็นส่วนผสมที่เราคิดว่าลงตัวมากๆใครที่อยากได้มือถือจอพับแต่มักจะถูกเขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็นคำว่ากล้องไม่ค่อยเทพเนี่ยกดเอาไว้ใช่ไหมอยากได้กล้องเทพอย่าซื้อมือถือจอพับอันเนี้ยมันใช้กับ Oppo ไม่ได้ละ Oppo คือฉันมาแล้วไงฉันมาแบบจอพับแล้วฉันก็แบบกล้องเทพเจ้านี่เต็มที่เลยนะคะรอบนี้เราคิดว่า OPPO Find N3 Flip ตัวนี้เนี่ยทำตัวของการบ้านมาได้ค่อนข้างดีมากเพราะถ้าเกิดว่าจะไปทำเหมือนคนอื่นจอใหญ่กว่านี้เราก็คิดว่าก็ไม่ได้มีจุดขายอะไรสำคัญแต่การสร้างกล้องที่อยู่เหนือเจ้าอื่นๆการสร้างกล้องให้ดีข้ามผ่านมือถือจอพับไปได้คือสิ่งที่ Oppo เนี่ยเก่งอยู่แล้วและทำได้ดีมากๆนะคะรอบนี้เราบอกเลยว่านี่คือมือถือจอพับที่เรา love มากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ารักด้วยนะคะสีนี้ Misty Pink ของฉันเนี่ยเป็นสี Limited Edition นะเขากระซิบบอกดดุดมาว่าเป็นสีที่เหมาะกับดดุดด้วยอ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมเหมาะกับดดุดไหมชมพูดำชมพูดำแบบนี้นะคะเลิศไปเลยนะคะใครอยากเลิศๆแบบนี้นะคะเตรียมตัวนะคะไปจองไปซื้อกันได้เลยนะคะยังไงนดุดเนี่ยจะใส่รายละเอียดไว้ข้างล่างนะคะตอนที่ราคาต่างๆออกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะโอยาซึมิค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พับก่อน